死んだ人間を導く女神。
นี้เราอยู่ใน เกมโคโนซุบะนะครับขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซี
あなたにはふたつの選択肢があります。ゼロから新たな人生を歩むか、
มาเซิร์ฟมาละเซิร์ฟไต้หวัน
天国へ向かうか。ただ、
มาแล้วนะ
あなた、ゲーム、今って
เหมือนในแอนิเมะเป๊ะ
送られても殺されたら意味がない。
ต้องต้อง เลือกแน่เลย จะเอาอะไรไปด้วยเนาะเอาควาไปด้วยแน่นอนนะ โอ้ย
さあ来い。
ตัวละครน่ารักมาก
戦い方。
มาแล้วครับ อ๋อ เป็น turn-based นั่นเองนะ
この一撃
เกมนี้ ไปครับ
食らうがいい。
ปล่อยเวทไป เมกะ ไปครับ
そーい。
เกตวอเตอร์ครับ อือ อ่า นี่ครับ ไอซ์วิงสังเกตชื่อ skill นะ
もう、もう我慢ならん。
เป็นภาษาอังกฤษ
撃っていいですか？
อนาคตน่าจะมีภาษาอังกฤษออกมาแน่นอน
行きます。
เอาละครับ
我が究極の破壊魔法。
มาแล้ว skill ultimate ของนาง ตูม ล่วงครับทีเดียว
もう
แล้วนางก็ล่วงเหมือนกันนะครับ
身動き一つ取れません。
อารมณ์เหมือนระเบิดตัวเองนะ มาครับ
皆を守ることができてよかった。
クエストクリアよ。
อ๋อ อันนี้เขาให้โหลดนะ โอเค เราต้องรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้โห เมื่อโหลดเสร็จนะครับ มาแบบเป็นฉาก intro เลย นึกว่าอนิเมะนะครับผม
雨上がりの水たまり浮かぶ曇り顔がそっと笑った。気がついたら隣にいるんだ。言葉なんてもういらないよ。これからもそうさ。誰だって泣いたり転んだりへこむこともあるけど、そんなこと忘れてワクワクしたいよ。進め進めもっと先へ、虹の向こうまで君と手をつないでいられたらどこだって行けるね。鳴らせ鳴らせ祝福のね、空に響き渡れ。見たことない景色探しに行く。
อืม
So happy magic この素晴らしい世界で。
โอ้โห มาเต็มจริงๆเลยครับนี่ มาแล้วครับ
このすば。
อุ้ย
もっと強い。
ไม่ธรรมดา โห เริ่มมาปุ๊บ เปิดเลยครับตัวละคร โอ้โห แจกจริงดิ
これは素晴らしいステータスの持ち主です。
พึบพึบพึบได้ตัวอะไร ปั๊ม
シュワシュワでも飲みに行くかな。
ตัวอะไรไม่รู้
冬将軍に。
ไม่ ไม่ใช่ตัวหลักฉันไม่รู้จัก
今日はと
チンピラよ。
このスバ
อ๋อ
考えろ考えろ。
ได้ครับ
ゲームの中でのあいつの弱点は。
ได้มาแล้ว ตัวเอกของเรื่อง โอ้โห สี่ดาวนะครับผม อะไรครับ วับ
この探検可愛くない？ま、あたしほどじゃない。
ตัวอะไรไม่รู้นะ
武術よりも魔法。
หุ้ย สีทอง
仕方ないな。
เอายัง สีทองแล้ว
な、なん
มาแล้วคริสนะครับ
だか
โดนขโมยเกงในเอาได้ซ้อน
な、なんだかスースーする。
สองตัว อ่า ใช้ได้
力を貸してほしいなら、いい女を紹介しろよな。
観光ですか？洗礼ですか？それとも観光ですか？洗礼ですか？観光で。かわ。あたしは、あたし、あたし、あたし。
อืมมีสกิปไหมครับเนี่ยตอนนี้ อ่า เรียบร้อย ไม่เรียบ อ่า โอเค เรียบร้อยนะ
新しい仲
โอเคครับ ต่อไปเลย ตั้งชื่อตัวละครเนี่ยครับผม ไปครับ Raccoon ไปครับ อืม ใช้ไม่ได้ครับ แปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่เกินนะ
これで立派な冒険者の仲。
อ่า ไปครับ ไปเริ่มเวลกันเลย
新人冒険者。コロシュ
โคโนซึบะ
バアクシズ教徒をもっと増やしていくわよ。
มาครับ เริ่มอินเทอร์เฟซหน้าจอกันเลยนะฮะ
今度牛乳パックで変形合体デンドロメイデンを作ってあげるわ。
ก่อนอื่นรับของรางวัลก่อนครับ
メイデンを作ってあげるわ。
อืม แจกเยอะ อู้ แจกบัตรด้วย เปิดสี่ดาว โอ้โห แจก แจกเยอะ แจกเยอะ แจกเยอะครับ
私が力を貸してあげるんだから、
ปั๊บอื้อหือ
ありがたく思いなさい。
เฮ้ย สามพันเพชรด้วยอะ เควสเริ่มต้นทั้งหมดนะ โอ้โห ไม่ง่ายแน่นอน
私が力を貸してあげるんだから、
โอเค
ありがたく思いなさい。
อ่า ตอนนี้ ปึ๊บ นี่ สามพันเพชร นะครับ เรามี เจ็ดพัน เปิดดีไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันมีแพ็กเกจอื่นป่ะ หมูดูรายกาชาก่อน อืม เมื่อกี้เราเปิดได้แล้วนี่
考えろ考えろ。
อืม เปิดได้
ゲーム。
ซาคุมะ แล้วก็เมกุมินใช่ไหม อยากได้เมกุมินจัง
私は。
มีหน้าอื่นไหมเนี่ย ปึ๊บ อ่า นี่ด้านบน อุ้ย อควา ใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ว้า ได้อควาด้วย ใจเย็น ใจเย็น ดูรายละเอียดกัน อืม อุ้ย ดาร์กเนตก็อยากได้ ในตู้ไหนมีดาร์กเนต อืม มีสองแพ็กเกจนะครับ อันนี้คือการันตี สี่ดาว แพ็กเกจบน นี่ สามดาว บัตรฟรีนี่ อ๋อมีอันหนึ่ง ปั๊บ ใช้เลย ตัวอะไรครับ มาแล้ว ปึ๊บ อะไร ไม่รู้ เมกุมิน สายน้ำแข็ง
こんな寒さ。
เราไม่ใช่ ตัวอะไรไม่รู้อะ รู้จักแต่ตัวหลัก
このスパ。
โอเค เปิดแพ็คนี่แหละ มันการันสี่ดาวหนึ่งตัว การันตี กดไปครับ ปั๊บ จงมา
パーティーメンバーの募集はあちらです。
บลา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  สกิป เฮ้ย ไหนว่ามันการันตี ไม่เห็นมีเลย เฮ้ย เป็นเมกุมินแต่ก็ไม่ใช่สี่ดาว
อ๋อ มันมีหลาย หลาย stage หลายท่าทาง
中
โถเอ้ย โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองไปตู้ข้างๆนะ
このスバ。
ไปลองตู้ข้างๆ ปั๊บ ตู้นี้ ไอ้ มาครับ เน้นเปิดตัวละครของไม่มี เอ้า ไปครับ อ้าว คือไง เงินไม่พอ โอ้ เข้าใจแล้ว มันมี มันมีแต้มเพชรอยู่สองแบบครับ คือแต้มเพชรฟรีนะ ตอนนี้ผมมีแต้มเพชรฟรี อยู่แค่อยู่ สี่พันแปดร้อย แต่ไอแต้มเพชรอีกแบบหนึ่งอะ เห็นไหมครับ ผมมีศูนย์ ก็คือเป็นแต้มเพชรแบบเติมเงิน อ๋อ ต้องเติมเงินด้วยนะครับ โอ้โห ถึงจะเปิดตู้นี้ได้ โอ้โห ใช้เพชรแบบเติมเงินได้ปะ อันนี้ไม่ใช่ นี่ใช้เพชรแบบอะไรก็ได้ เปิดครับ โอ้โห
クルセイダーとして。
อะไรมีแต่สองดาว ไม่ จริงปะเนี่ย เฮ้ย มีสามดาวสองตัว ได้อยู่ นี่
私によ
สามดาวสองตัว
魔王は魔王魔王魔王は
โอเค เราจะต้องดูหน้าทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
このスマ。
โอเค
新しいストーリーが。
มาทีนี้เราไปผจญภัยแล้วของจริง
私たちの
อ้าว
中冒険の軌跡を
เข้าผิดนี่นี่ไปผจญภัยนี่มันสกิล
アクシズ教徒をもっと増やしていくわよ。
โอเคนี่ลูกดาบนี่เลย ไปผจญ
受付中のクエストはこちらになります。
นี่ครับ เข้าฟันผจญภัยเลย
各章のノーマルクエストをすべてクリア。メインクエストでは
บทที่หนึ่ง Let's go
装備メインクエストを進めることで
ไปตาม quest นะครับผม
メインストーリーを開放することができます。
ต้องใช้เนื้อด้วยนะ ก็คือมันพลังงานนะ อ่าการจัดทีมนะครับ
新しい仲間もい
โอเค นี่จัดแบบ auto ใช่ไหม ปึ๊บ อืม เรียบร้อย ไปปาร์ตี้กับ Darkness อ่า นี่ครับ
パーティ
โอเค นี่ status ต่างๆ แล้วก็เป็น skill นะครับ skill ติดตัว skill โจมตีปกติ แล้วพวก buff อืม โอเค
ガンガン前に出るので盾代わりにこき使ってほしい。
อ่า นี่คือเปลี่ยนตัวเจ้าตัวไหนมาลงแทน โอเค เรา let's go เลยดีกว่า ลองดูฉากกันต่อสู้ซะหน่อย จะหวือหวาขนาดไหนเชียว
このスパ。
俺の名は佐藤一馬だ。
อุ๊ย ออโต้ได้ไหมเอาเฮ้ยนี่แหละที่เราต้องการ โห
僕は力になれたでしょうか。
ง่ายๆเลยครับ โอ้โหฟันทีเดียว โอ้โหคาซุมะฟันทีเดียวร่วงหมด
そうやすやすとしつけられるものか。
คนอื่นไม่ต้องออกดาบเลย
これもステージに立つためです。
อ๋อดังเน็ตไฟหน่อย แอนิเมชันการเคลื่อนไหวดีมากเลยครับ ผมว่าโดนใจเลย
あの攻撃はなかなかに良かった。
โอเคครับ อืม มีโอกาสได้ตัวละครด้วย
KonoSuba。
メインクエストを進めることで
โอเค
メインストーリーを開新しい。
วันนี้ผมขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
私が力を貸してあげるんだから、
โอเคนะส่วน
ありがたく思いなさい。
อย่างอื่นก็เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับผม วิธีการเล่นอะไรอย่างงี้
今度牛乳パックで変形合体デンドロメイデンを作ってあげるわ。
ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ
さて、お探し物は何かな？
นี่เป็นพวกซื้ออุปกรณ์นะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
今度牛乳パックで変形合体デンドロメイデンを作ってあげるわ。さっさと魔王を倒してこの世界を何とかしてちょうだい。
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ
今度牛乳パックで
หากเพื่อนๆมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามอะไรได้เลยนะครับ
変形合体デンドロメイデンを作ってあげるわ。
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ